Hey, amen. Amen. Thank you. Um, you know, uh, I was, it was difficult for me to log back on. My computer completely froze during worship.
ก็เมื่อกี้ที่อาจารย์โฮสหายไปอ่าผมเห็นอยู่ใช่ เพราะว่าน่าจะเป็นปัญหาทางเครื่องคอมพิวเตอร์ของเขา เขาก็เลยพลาดช่วงนมัสการช่วงหนึ่งน่าจะช่วงท้าย
And I believe it, the, the enemy works in weird ways to try to stop us.
บางทีผมก็รู้สึกเหมือนกันว่าบางทีศัตรูก็เข้ามาขัดขวางด้วยวิธีการที่แปลกประหลาดแบบนี้เช่นเดียวกัน
Praise God that he always sees, uh, sees a way, uh, a way through.
แต่ว่าก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์เป็นผู้ที่เปิดหนทางและทางออกเสมอ
But the, the, the word that the Lord had for me, um, tonight was really, was really around faith.
ก็ถ้อยคำที่พระเจ้ากับได้พูดกับผมและผมอยากจะแบ่งปันในค่ำคืนนี้แล้วก็ตอนเช้าที่ประเทศไทยนะครับผมเป็นถ้อยคำเกี่ยวกับคำว่า faith ความเชื่อ
You know, he, he's been growing us as a family in love.
เราได้เติบโตกันอย่างมากมายในเรื่องของความรักของพระเจ้าในครอบครัว
And in unity of spirit right now.
แล้วก็ความเป็นหนึ่งเดียวกันในฝ่ายวิญญาณ
But I believe he's gonna grow us in faith as well as a body, as a family.
แต่ผมเชื่อว่าพระเจ้าก็อยากจะให้เราดำเนินชีวิตในการเติบโตขึ้นในความเชื่อสม่ำเสมอมากขึ้นเช่นเดียวกัน
In the days that we believe things according to the flesh, and the days that we believe things according to the ways of the world are ending.
พระเจ้าอยากจะเป่าประกาศวันสิ้นสุดของการดำเนินชีวิตและฟังเสียงและก็ไว้วางใจในเรื่องของเนื้อหนังและก็หนทางวิถีทางของโลกนี้
You know, the word says that we walk by faith and not by sight.
อ่าอันนี้สองโครินธ์บทที่ห้าข้อที่เจ็ดนะครับผมอันนี้ระบุเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าข้อนี้ได้บอกไว้ว่าเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ใช่ดำเนินชีวิตตามสถานการณ์ที่สายตาของเรามองเห็น
And I believe that we're going to start walking and believing what we, what is invisible rather than simply what is visible.
โอเคอันนี้อาจารย์โฮสใช้คำว่า visible กับ invisible นะและก็ถ้าเกิดเจาะเลยก็คือพระองค์ไม่ได้อยากให้เราดำเนินชีวิตโดยตัดสินใจจากสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าของเราคือตาเปล่าของเรามองเห็นมัน visible ใช่ไหมมัน visible แปลว่าตาเปล่าของเรามองเห็นและหลายครั้งเรามักจะตอบสนองการกระทำต่างๆวาจาต่างๆตามสิ่งที่สายตาของเรามองเห็นแต่พระเจ้าอยากให้เราเคลื่อนไปอีกระดับความเชื่อหนึ่งในการที่เราตัดสินใจทำสิ่งต่างจากสิ่งที่เป็นฝ่ายวิญญาณสิ่งที่ตาเปล่ามองไม่เห็นแต่เป็นสิ่งที่ฝ่ายวิญญาณเรามองเห็น
You see, to give more weight, to believe more about what's going on in the invisible, in the spirit, than what's going on in the material and what's going on in the natural. It's what's going on that we can see.
แทบจะเรียกได้เลยว่าพระเจ้าอยากให้เราดำเนินชีวิต อยู่ในแดนสวรรค์ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มากกว่าการดำเนินชีวิตตามกระแสหรือว่าสถานการณ์ต่างๆ ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเนี่ยที่สถานการณ์ต่างๆกำลังพัดพาเราไป พระเจ้าไม่ได้อยากให้เราดำเนินชีวิตตามสิ่งที่ตาของเรามองเห็น แต่สิ่งที่ตาของเรามองไม่เห็น แต่นั่นคือสิ่งที่เรารับรู้ในฝ่ายวิญญาณ
You know, in the United States, there's such a barrier for so many people to come to faith, to come to believe in him.
ผมอยากจะสารภาพตรงๆเลยนะว่าประเทศอเมริกา ผู้คนที่นี่และสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น มันรู้ไหมว่ามันมันเป็นการยากมากที่ผู้คนที่เนี่ยจะเข้าถึงความเชื่อในพระเจ้าแบบแท้จริงนะ
And I have so many friends like this, unfortunately. What they say is, I don't believe in God, I believe in science.
เพื่อนของผมบางคนก็บอกว่าเขาไม่เชื่อในสิ่งที่เป็นพระเจ้า เขาไม่เชื่อในสิ่งที่เขามองไม่เห็น เขาเชื่อในสิ่งที่เขามองเห็นและจับต้องได้ เขาเชื่อในหลักวิทยาศาสตร์และหลักเหตุผลต่างๆ
What they're really saying is, I believe in what I can measure. I believe in the natural. I believe in what I can see.
หรือพูดง่ายๆคือเพื่อนผมคนนี้กำลังบอกว่าเขาขอเชื่อในสิ่งที่เขาสามารถวัดได้ชั่งตวงได้ แต่อะไรก็ตามที่เขาวัดไม่ได้ ไม่มีเครื่องมือในการวัดอะไรแบบนี้สิ่งเหล่านั้นเขาไม่อยากจะเชื่อ
And if we as Christians, even if we believe in God, if we as Christians adopt the same thing in our lives, we're never gonna come into a place of radical faith. If it's only about what we see, if it's only about what we can measure, we're never gonna come to that place of radical and kingdom-like faith.
และเช่นเดียวกันครับในฐานะลูกของพระเจ้าในฐานะคริสเตียน เราไม่สามารถดำเนินชีวิตในแบบอาณาจักรพระเจ้าได้อย่างแท้จริง หากเราตัดสินใจหรือว่าดำเนินชีวิตตามสิ่งที่เราวัดผลได้ ชั่งตวงได้ที่เราสัมผัสได้ทางกายภาพ หรือว่าสิ่งที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่า
You see, we believe in God who's invisible, and we believe in Jesus who we've never met in the flesh. And yet we have such a hard time believing what he's doing on the earth and what he wants to do on the earth that we can't see with our eyes.
อย่างที่บอกครับอาณาจักรพระเจ้าแล้วก็เรื่องราวของพระเจ้า พระองค์เป็นพระเจ้าที่เรามองไม่เห็นได้ด้วยตาเปล่า พระเยซูคริสต์ที่เราเชื่อสำหรับปัจจุบันนี้เราก็มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ไม่เหมือนกับสาวกยุคนั้นที่ได้เห็นการอัศจรรย์ที่พระเจ้าผู้มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า มาอยู่ในร่างมนุษย์ซึ่งคือพระเยซูแน่นอนว่านั่นคือยุคสมัยนั้นที่เขาได้สัมผัสแบบว่าถ้อยคำที่ปรากฏออกมาจนกระทั่งกายภาพสัมผัสได้ แต่เราเนี่ยแหละอยู่ในยุคสมัยที่เราไม่ได้เห็นพระเยซูด้วยตาเปล่าของเราแบบนั้น แต่นั่นแหละครับผมคือสิ่งที่เรียกว่าพระองค์ปรารถนาให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็น แต่สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นมีอยู่จริงนะผม สิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้แปลว่ามันไม่มีอยู่จริงเสมอ สิ่งที่มองไม่เห็นนั้นมันมีอยู่จริงได้เช่นเดียวกันแม้กระทั่งเรื่องพระวิญญาณของพระเจ้า
You see, a lot say that the, the enemy or the opposite of faith is fear. And I don't believe that.
Fear? You say fear, right?
Yes, yes, yes. People say that it's the enemy of faith. It's what prevents faith. It's what stops faith. They say it's fear. And I don't believe that.
โอเค อันนี้เดี๋ยวฟังอาจารย์โฮสก่อนนะครับผม คือได้ยิน บรรดาคริสเตียนหลายคนเขาชอบพูดสโลแกนหรือว่าประโยคนี้ที่บอกว่าศัตรูของความเชื่อในพระเจ้าก็คือความกลัว อันนี้คือสิ่งที่คริสเตียนหลายคนพูดเลยว่าศัตรูของความเชื่อคือความกลัวแต่ว่าอาจารย์โฮสบอกว่าสำหรับส่วนตัวของอาจารย์โฮสอ่ะผมอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยกับประโยคนี้ที่คริสเตียนหลายคนพูดเท่าไหร่
See, the word says perfect love casts out all fear.
จำได้ครับอันนี้น่าจะในหนึ่งยอห์นที่บอกว่าความรักที่สมบูรณ์แบบก็ขจัดความกลัวเสียน่าจะอยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่สี่
And so if I have a problem with fear, it's because I'm not walking in love.
ถ้อยคำนี้ได้บอกว่าความรักของพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบขจัดความกลัวเสีย ถ้าเรายังมีเรื่องราวที่ยังเผชิญหรือว่ายังดิ้นรนเพราะความกลัวอะไรบางอย่างอยู่แปลว่าเรากำลังเหินห่างจากความรักที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้าเพราะพระเจ้าบอกว่าหากความรักที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้ามันเติมเต็มเราอย่างแท้จริงอ่ะมันไม่มีทางที่จะมีความกลัวได้แต่หากเรายังมีความกลัวอยู่แปลว่าเราเนี่ยแหละที่ไม่ได้จดจ่อหรือว่าห่างเหินจากความรักอันสมบูรณ์แบบของพระเยซู
The enemy of faith isn't fear. The enemy of faith is what we see.
และสำหรับอาจารย์โฮสคิดว่าอะไรคือศัตรูของความเชื่อผมอ่าคริสเตียนส่วนใหญ่พูดว่าศัตรูของความเชื่อคือความกลัวใช่ไหมสำหรับอาจารย์โฮสศัตรูของความเชื่อที่แท้จริงคือสายตากายภาพที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่านี่แหละ
I'm gonna show you this in the Word.
เอ่อเดี๋ยวจะเปิดให้พี่น้องได้เห็นเอ่อถ้อยคำของพระเจ้านะผมจะได้รู้ว่าทำไมอาจารย์โฮสถึงเชื่อเชื่อในแบบนี้
So let's go to let's go to Matthew chapter eight.
เออเราไปมัทธิวบทที่แปดนะผมมัทธิวบทที่แปด
Okay, so the first story is the centurion servant. It's verse five through ten.
ก่อนอื่นพูดคร่าวๆก่อนนะครับมัทธิวบทที่แปดเนี่ยถ้าเป็นข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าอันนี้คือหลังจากที่พระเยซูเทศนาบนภูเขาเสร็จเนาะก็คือมัทธิวห้า หก เจ็ดบทที่แปดมาปั๊บเรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องพระเยซูทรงรักษาคนโรคโรคเรื้อนแล้วก็ถัดจากนั้นก็จะเป็นรักษาบ่าวของนายร้อย
It says, now when Jesus had entered Capernaum, a centurion came to him, pleading with him, saying, Lord, my servant is lying at home, paralyzed, dreadfully tormented. And Jesus said to him, I will come and heal him. The centurion answered and said, Lord, I am not worthy that you should come under my roof, but only speak a word, and my servant will be healed. For I am also a man under authority, having soldiers under me. And I say to the one, go, and he goes, and another, come, and he comes, and to my servant, do this, and he does it. And chapter or verse ten says, when Jesus heard it, he marveled and said, I have not found such great faith, not even in Israel.
อาจารย์โฮสอ่านยาวครับผมมัทธิวบทที่แปดข้อห้าเนาะจนถึงข้อที่สิบเออจะเป็นเรื่องที่พระเยซูรักษาบ่าวของนายร้อยพี่น้องต้องเข้าใจกันว่านายร้อยนี่เป็นคนต่างชาตินะไม่ใช่เป็นคนยิวด้วยไม่ใช่เป็นคนอิสราเอลนายร้อยนี่เป็นทหารโรมันนายร้อยก็คือคนที่คุมทหารหนึ่งร้อยคนนะครับอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจของเขาอยู่ภายใต้การดูแลของเขาโอเคอันนี้เพิ่มเติมให้นิดนึงเอาละข้อห้าเมื่อพระเยซูเสด็จเข้าไปในเมืองคาเปอร์นาอุม มีนายร้อยคนหนึ่งมาอ้อนวอนพระองค์แล้วก็บอกว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า บ่าวของข้าพระองค์เป็นง่อยอยู่ที่บ้านทนทุกข์ทรมานอย่างยิ่งพระเยซูจึงตรัสว่าเราจะไปรักษาเขาให้หาย นายร้อยคนนั้นตอบพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ข้าพระองค์ไม่เป็นคนไม่สมควรที่จะรับเสด็จพระองค์เข้าใต้ชายคาของข้าพระองค์ขอแค่พระองค์ตรัสเท่านั้น บ่าวข้าพระองค์จะหายโรคเพราะว่าข้าพระองค์อยู่ใต้สิทธิอำนาจคนอื่น และข้าพระองค์ก็มีทหารอยู่ภายใต้สิทธิอำนาจข้าพเจ้า ถ้าข้าพเจ้าบอกให้คนนั้นว่าไปเขาก็ไปถ้าข้าพเจ้าบอกให้คนนั้นมาเขาก็มา ถ้าข้าพโอเค ถ้าข้าพระองค์บอกทาสว่าจงทำสิ่งนี้เขาก็จะทำ และข้อสิบครับผมเมื่อพระเยซูทรงได้ยินนายร้อยพูดอย่างนั้นก็ประหลาดใจนักแล้วก็ตรัสแก่บรรดาผู้ที่ติดตามพระองค์ว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าเราไม่เคยพบความเชื่อที่ไหนมากเท่านี้เลยแม้แต่ในอิสราเอล
The centurion in the story, what was he seeing? Who was he focused on?
สิ่งที่นายร้อยคนนี้เขาจดจ่อเขาจดจ่ออะไรครับพี่น้อง
The centurion in the story was focused on the authority of Jesus. He was seeing the authority of Jesus.
นายร้อยคนนี้เขามองและจดจ่อไปที่สิทธิอำนาจของพระเยซูคริสต์ คือในความคิดและในฝ่ายวิญญาณเขาเขาจดจ่อไปที่สิทธิอำนาจของพระเยซูเท่านั้น
He didn't need to see Jesus come into his house and heal his servant.
แทบจะเรียกว่า ไม่ต้องเห็น ด้วยฝ่ายกายภาพเป็นหลักไม่ต้องเห็นแม้กระทั่งการที่พระเยซูจะต้องมาที่บ้านของเขาแล้วก็วางมือรักษาบ่าวของเขาให้หาย
He didn't need to see evidence or technique or anything. He only, he said to Jesus, just say a word because I trust your authority. I believe in you.
ครับไม่จำเป็นที่ต้อง เหมือนกับว่านายร้อยบอกว่าไม่จำเป็นที่ต้อง สำแดงให้เห็นกับลูกลูกตาก็ได้ไม่จำเป็นที่ต้องมีเทคนิคหรืออะไรเลยให้ให้เขาเห็นต่อหน้าต่อตาเขาแล้วค่อยเชื่อแต่ว่าเขาเชื่อในสิทธิอำนาจของพระเยซูว่าพระองค์ทรงสามารถทำได้
His eyes weren't on his servant that was paralyzed and tormented, and his eyes weren't focused on how bad of a problem that was.
สายตาของนายร้อยไม่ได้จดจ่อนะครับเรารู้ว่าบ่าวของเขาอะ เป็นมีอาการที่ค่อนข้างหนักเลยใช่ไหมแต่เขาไม่ได้จดจ่อที่อาการที่มันหนักหนาสาหัสของบ่าว
He didn't see the problem. He saw Jesus.
เขาไม่ได้จดจ่อที่สถานการณ์ที่เขามองเห็นด้วยตาเปล่าเป็นหลักเขาไม่ได้จดจ่อที่ปัญหาเป็นหลักแต่เขาจดจ่อที่พระเยซูเป็นหลัก
Now, I'm gonna read the story. So Jesus said he had great faith. I'm gonna, I'm gonna read the story in Matthew eight, twenty-three through twenty-six.
โอเคเดี๋ยวผมจะอ่านอีกตอนหนึ่งนะผมในมัทธิวบทที่แปดเหมือนกันนี่แหละแต่จะอ่านข้อที่ยี่สิบสามจนถึงยี่สิบหก
Okay. This is the story when Jesus and the disciples were in the boat. So he said, now, when he got into a boat, his disciples followed him. And suddenly a great tempest rose on the sea, that the boat was covered with the waves, but he was asleep. And his disciples came to him and awoke him and said, Lord, save us, we are perishing. When he said to them, Why are you fearful, O you of little faith?
Then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. And so the men marveled, saying, "Who can this be that even the winds and the sea obey him?"
โอเค อาจารย์โฮสโฮสสรุปแล้วอ่านไปถึงข้อ ยี่สิบเจ็ด เลยครับ อันนี้เป็นตอนที่พระเยซูกับสาวกอยู่บนเรือ แล้วก็พายุกำลังโหมกระหน่ำเมื่อพระองค์เสด็จลงเรือ พวกสาวกของพระองค์ก็ตามพระองค์ไป นี่แน่เกิดพายุใหญ่ในทะเลสาบ จนคลื่นซัดท่วมเรือ แต่พระองค์นอนอยู่ พวกสาวกมาปลุกพระองค์ แล้วก็ทูลว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอพระองค์โปรดช่วยเถิด เรากำลังจะจมอยู่แล้ว พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าทำไมจึงกลัวนักนะครับทำไมจึงถึงกลัวนัก ช่างมีความเชื่อน้อย และพระองค์ก็ลุกขึ้นห้ามลมและทะเล และคลื่นลมก็สงบเงียบทั่วลงอ่ะสงบเงียบลง คนเหล่านั้นก็อัศจรรย์ใจแล้วก็พูดกันว่า ท่านผู้นี้เป็นใครกันแน่ แม้แต่ลมและทะเลก็ยังเชื่อฟังท่าน
So Jesus in this passage says that his disciples have little faith.
ตอนแรกพระองค์บอกกับนายร้อยว่ามีไม่เคยเห็นความเชื่อที่ไหนมากเท่าอย่างนี้มาก่อนเท่าในอิสราเอลใช่ไหมครับผมตอนนี้พระเยซูกำลังพูดกับบรรดาสาวกว่าทำไมมีความเชื่อน้อยเหลือเกิน
I just said that Jesus said they had little faith because they saw that they were perishing. They saw they were dying, and they believed that instead of Jesus.
โอเค ที่พระเยซูบอกกับสาวกว่าเขาช่างมีความเชื่อน้อยเหลือเกิน เพราะว่าเขาให้สายตาของเขาไปมองและไปจดจ่อแล้วก็เชื่อตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พอคลื่นทะเลซัดโหมกระหน่ำปั๊บพวกเขาต่างเชื่อไปเลยว่าแบบว่าจะตายแล้วแน่นอน จะเสียชีวิตแล้วแน่นอน
When Jesus multiplied the bread and fed five thousand people,
ตอนที่พระเยซูทรงทำการอัศจรรย์ในการเลี้ยงคนมากกว่า ห้าพัน คน
he said to the disciples, "You will have no faith."
หลังจากนั้นพระองค์ก็บอกกับพวกเขาเหมือนกันนะว่าพวกท่านช่างไม่มีความเชื่อเหลือเกิน ก็คือแบบว่าท่านมีความเชื่อน้อยเหลือเกิน
Is because the disciples were looking at the fish and the bread and how there wasn't enough.
จำได้ไหมครับ มันจะมีประโยคนึงอะตอนที่ได้ขนมปังห้าก้อนกับปลาสองตัวมาแล้ว แต่หลังจากนั้นสาวกก็จะบอกว่า แต่ว่ามีอยู่เท่านี้ และจะไปเลี้ยงคนได้มากมายขนาดนี้ได้เช่นไรนะ
In that story, the disciples weren't afraid.
คือในเรื่องนี้สาวกไม่ได้มีความกลัวนะครับผม
But their eyes were in the wrong place.
แต่ว่าการจดจ่อสายตาของเขาไปอยู่ผิดที่เท่านั้นเอง อย่างที่อาจารย์โฮสต์บอกตอนต้นว่าเขาไม่ได้เชื่อประโยคนี้ที่คริสเตียนส่วนใหญ่พูดว่าศัตรูของความเชื่อคือความกลัว ศัตรูของความเชื่อคือสิ่งที่สายตาเนื้อหนังของเรามองเห็นและไปจดจ่อกับมัน
They believed what they saw instead of believed who Jesus was.
สายตาของเขาเพราะเขาไปจดจ่อที่สถานการณ์และปัญหาและความจำกัดสิ่งที่สามารถวัดผลได้มีตัวชี้วัดตามสิ่งที่เป็นกายภาพ แต่ไม่ได้จดจ่อที่พระเยซูเป็นหลัก
If you look back in the Old Testament, in the book of Exodus, After Moses took all of the Israelites through the Red Sea, part of the Red Sea, the Israelites believed for a season.
ถ้าพี่น้องจำตอนที่โมเสสพาอิสราเอลข้ามทะเลแดงได้ยอมรับว่าตอนขึ้นจากทะเลแดงนะตอนที่กองทัพของอียิปต์นั้นอยู่ใต้ทะเลแล้วพวกคนอิสราเอลนี่คือมีความเชื่อนะมีความเชื่อในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแต่มีความเชื่อเพียงแค่ชั่วขณะหนึ่งหรือว่าแวบเดียวเท่านั้นเอง
But their faith failed when they got into the wilderness.
แต่พอขึ้นจากทะเลแดงแล้วต้องเดินผ่านถิ่นกันดารใช่ไหมครับเดินผ่านทะเลทรายก่อนจะไปถึงแผ่นดินพระสัญญาที่อุดมสมบูรณ์มันนั้นแค่เดินเอ่อตรงถิ่นทุรกันดารเขาก็สูญเสียความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องทะเลแดงที่เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เรียบร้อยแล้ว
Even if you see miracle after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  miracle, it won't make you a faithful person.
ผมอยากจะบอกนะครับว่าการได้เห็นการอัศจรรย์หลายสิบครั้งหลายร้อยครั้งการที่คุณเห็นนะฟังนะการที่คุณเห็นการอัศจรรย์เป็นสิบครั้งเป็นร้อยครั้งมันไม่ได้ยืนยันนะว่าคุณจะมีความเชื่อมั่นคงและมีความเชื่อที่สูง
It's not enough to have a testimony and say, God's done this for me, and God's done that for me here, and God's done this for me there.
ยอมรับว่าได้ยินคำพยานจากพี่น้องหลายครั้งครับมาปลดปล่อยแบบเยอะแยะมากมายเลยว่าโอ้ผมเห็นการอัศจรรย์ผมเห็นพระเจ้าทำสิ่งนี้ผมเห็นพระเจ้าทำสิ่งนั้นผมเห็นพระเจ้าทำสิ่งโน้นคือคำพยานแบบว่าการอัศจรรย์ที่เขาได้เห็นอ่ะมันเยอะแยะมากมายเลยที่เขาเล่าให้ฟังแต่ว่าสิ่งนั้นไม่ได้เป็นตัวยืนยันเลยว่าเขามีความเชื่อที่แท้จริงหรือเปล่า
Because just like the Israelites, the next time you have a problem, if you just see the problem and you don't see God, then you won't have faith.
ความเชื่อที่แท้จริงคือทุกสถานการณ์ที่คุณได้ดำเนินชีวิตกับไปกับพระเจ้าสายตาคุณไม่ได้จดจ่อที่สถานการณ์หรือว่าความจำกัดของกายภาพหรือว่าของเนื้อหนังคือไม่ได้จดจ่อที่ปัญหาเป็นหลักแต่ดูวงจรของอิสราเอลตอนที่โมเสสนำพวกเขานะดูวงจรนะผมเห็นการอัศจรรย์หนึ่งเสร็จแล้วมีความเชื่อชั่วขณะพอเจอปัญหาถัดไปปั๊บความเชื่อก็สูญเสียแล้วเพราะว่าสายตาเริ่มไปจดจ่อที่สถานการณ์แล้วก็บ่นกับพระเจ้าอีกรอบหนึ่งแล้วพอพระเจ้าทำการอัศจรรย์มันก็มีการแก้ไขและหลังจากนั้นก็วนลูปใหม่อีกรอบหนึ่งและอีกรอบหนึ่งและอีกรอบหนึ่ง
If you have to see and you have to understand that way, you can't walk in faith.
พระเจ้าปรารถนาให้เรามีความเชื่อที่มีความเข้าใจในพระองค์อย่างแท้จริงไม่ฉะนั้นมิฉะนั้นมันไม่สามารถเรียกว่าเป็นความเชื่อที่แท้จริงได้เลย
What did Thomas say, the Apostle Thomas say, when Jesus rose from the dead?
ทอมัส right ทอมัส
Mm-hmm.
ตอนที่อัครทูตโทมัสพูดพี่น้องจำได้ไหมจำได้ไหมครับตอนที่พระเยซูเป็นขึ้นมาจากความตายแล้วอัครทูตโทมัสพูดอะไร
He said, and this is John twenty, verse twenty-four. He said, unless I see the nail marks in his hands and put my finger where his nails were and put my hand into his side, I will not believe.
อ่าอันนี้อยู่ในพระธรรมยอห์นนะผมจำได้ไหมครับที่อัครทูตโทมัสพูดว่าถ้าอ่ายอห์นบทที่ยี่สิบข้อที่ยี่สิบสี่ได้บอกว่าถ้าข้าพเจ้าไม่ได้เห็นรอยตะปูที่พระหัตถ์ของพระองค์และไม่ได้เอานิ้วแหย่เข้าไปที่รอยตะปูนั้นข้าพเจ้าจะไม่เชื่อก็คือข้าพเจ้าจะไม่เชื่อว่าพระเยซูฟื้นคืนชีวิตแล้วต่อให้มีคนมาพูดมากมายเลยต่อให้มีคนมาเป็นพยานว่าพระเยซูฟื้นคืนแล้วจริงๆแต่โทมัสบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เอานิ้วแหย่ไปที่รอยตะปูของพระองค์เขาจะไม่เชื่อ
You can't walk in faith is if all that you trust is what you see.
กรณีนี้เป็นกรณีที่อัครทูตโทมัสไม่สามารถมีความเชื่อที่แท้จริงได้เพราะว่าเขาพึ่งพาและเขามั่นใจเฉพาะสิ่งที่เขาสามารถจับต้องได้หรือว่ามองเห็นด้วยตาเปล่าเท่านั้น
And Jesus says, blessed are those who haven't seen and yet have believed. Why are they blessed?
แต่ว่าพระเยซูก็บอกว่า this is still in John, right?
Hmm? It's John twenty, twenty-nine.
ในยอห์นนะครับผมบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบเก้าตอนที่พระเยซูตอบโทมัสกลับเนาะที่พระเยซูบอกกับโทมัสว่าเพราะท่านเห็นเราท่านจึงเชื่อเหรอคือเห็นด้วยตาเปล่าอ่ะคือท่านต้องเห็นเราก่อนด้วยตาเปล่าใช่ไหมท่านถึงจะเชื่อและพระเยซูบอกว่าแต่คนที่ไม่ได้เห็นเราด้วยตาเปล่าแต่เชื่อก็เป็นสุขผมรู้ว่าภาษาไทยเขียนแค่ว่าคนที่ไม่เห็นเราเฉยๆเนาะแต่ว่าถ้าเจาะคำจริงๆอ่ะมันใช้คำว่าการเห็นด้วยตาเปล่านะตากับตาฝ่ายกายภาพ
You see, they're blessed because they can walk in faith. They're blessed because they can access the heavenly realm, the currency of heaven. And you can't if you have to see it.
พระพรและผู้ที่เป็นสุขนั้นคือผู้ที่ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่ออย่างแท้จริงคือผู้ที่ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามสิ่งที่เขามองเห็นหรือว่าสิ่งที่ฝ่ายกายภาพมันวัดผลได้ด้วยความจำกัดของเนื้อหนังนะผมเพราะว่าหากปราศจากความเชื่อคุณไม่สามารถเข้าถึงมิติฝ่ายวิญญาณหรืออาณาจักรพระเจ้าที่เหนือธรรมชาติได้
So let me ask you in this class.
ให้ผมได้ถามคำถามนี้กับพี่น้องทุกคนในชั้นเรียนนี้แล้วกันนะผม
Are you focusing on what you are seeing or who he is?
คุณจดจ่อและดำเนินชีวิตตามสิ่งที่สายตาของคุณมองเห็นในกายภาพหรือคุณมองและจดจ่อไปที่พระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระเจ้า
Are you focusing on that problem? What, what's wrong in your body? Or are you focusing on who he is?
ท่านเชื่อในพระองค์ผู้ทรงเป็นหรือมองแล้วก็ดูในสถานการณ์เกี่ยวกับร่างกายของท่านว่าท่านเป็นแบบนี้ท่านเป็นแบบไหน
Are you focusing on the number in your bank account? Or are you focusing on who he is?
ท่านกำลังเอาสายตาของท่านไปจดจ่อตัวเลขในบัญชีธนาคารที่เป็นชื่อของท่านหรือท่านกำลังจดจ่อไปที่พระเจ้าผู้จัดเตรียมและผู้ที่พระองค์ทรงเป็น
Are you focusing on that relationship that won't get any better, or are you focusing on who he is?
ท่านกำลังเอาสายตาไปจดจ่อกับความสัมพันธ์ที่อาจจะยัง ไม่ดีหรือว่าไม่ perfect ณเวลานี้หรือท่านเอาสายตาไปจดจ่อที่พระองค์ผู้ทรงเป็น
If you're waiting around for what you can see, you're going to miss it.
ถ้าเกิดว่าการดำเนินชีวิตของคุณเอาสายตาของคุณไปจดจ่อกับสิ่งที่เป็นกายภาพที่คุณสามารถเห็นได้จับต้องได้วัดผลได้คุณจะพลาดอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่มาจากพระเจ้า
See, Jesus is working right now in what you cannot see.
พระเยซูกำลังทำการของพระองค์ในสิ่งที่ต้องเรียกว่าบางทีแล้วตาเปล่าฝ่ายกายภาพยังมองไม่เห็น
What is faith?
อะไรคือความเชื่อครับอะไรคือความเชื่อ
It is the evidence of things that are not seen.
ความเชื่อคือความมั่นใจและความแน่ใจในสิ่งที่ไม่ได้มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า
It doesn't exist in what you can see or measure.
มันไม่สามารถเป็นสิ่งที่ถูกจำกัดด้วยการวัดได้ชั่งตวงได้
And in Hebrews twelve, what are we supposed to do?
ในฮีบรูบทที่สิบสองครับผมฮีบรูบทที่สิบสองเราต้องดำเนินชีวิตแล้วเราต้องทำยังไงครับ
It says we're supposed to look unto Jesus.
ได้บอกว่าพระองค์ปรารถนาให้เราเพ่งสายตาและมองไปที่พระองค์เท่านั้น
And what does it say Jesus is? It says he's the author and finisher of our faith.
This is in Hebrew or not?
Hebrews twelve two, it says we look unto Jesus, the author and finisher of our faith.
โอเคภาษาไทยอาจจะมีไม่ครบทุกคำนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะอ่านเพิ่มเติมให้ฮีบรูบทที่สิบสองข้อที่สองได้บอกว่าให้จับตามองไปที่พระเยซูผู้บุกเบิกความเชื่อจริงๆแล้วมันจะใช้คำว่าผู้ที่เป็นผู้เริ่มต้นของความเชื่อที่แท้จริงและเป็นผู้ที่ทำให้ความเชื่อนั้นสำเร็จตามผลของความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์อ่านะครับผมเป็นผู้บุกเบิกความเชื่อและทำให้ความเชื่อนั้นสำเร็จและสมบูรณ์
It means that he is the beginning of our faith. He is there in the in-between. He is at the end of our faith. When we look at Jesus and not at the situation, that's walking in faith.
ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อคือจุดเริ่มต้นคือพระเยซูผู้เป็นผู้ที่เริ่มต้นความเชื่อที่แท้จริงระหว่างทางก็คือพระเยซูผู้ดำเนินด้วยความเชื่อและจุดสิ้นสุดผลสำเร็จสุดท้ายและความสมบูรณ์ทั้งหมดก็คือจบด้วยพระเยซูได้เช่นเดียวกันทั้งหมดคือพระเยซูคริสต์ดำเนินชีวิตด้วยการจับจ้องและอยู่ในพระองค์เสมอตลอดทุกเวลา
I want us to, I want us to be a family that doesn't trust anymore on what we see.
ผมอยากจะเห็นพี่น้องในครอบครัวอาณาจักรพระเจ้าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่เต็มไปด้วยสมาชิกในครอบครัวที่ต่างคนต่างตระหนักว่าคุณไม่ได้ดำเนินชีวิตตามสิ่งที่สายตาของคุณมองเห็นคุณไม่ได้ตัดสินใจว่าจะทำอะไรพูดอะไรตามสิ่งที่สายตาของคุณมองเห็นหรือว่าสิ่งที่ฝ่ายกายภาพสามารถวัดได้ชั่งตวงได้
That we just trust and place our faith in what he's doing.
แต่มันคือการไว้วางใจและการเชื่อในพระองค์และวางความไว้วางใจและความเชื่อทั้งหมดอยู่ในพระองค์เท่านั้น
It doesn't mean we won't have bad situations. It doesn't mean that there won't be things that go wrong.
ไม่ได้
But that's won't that won't be where our eyes are. That won't be where our heart is.
ไม่ได้แปลว่าการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อที่แท้จริงไม่ได้แปลว่าเราจะไม่เจอปัญหานะผมเราก็ยังคงต้องเผชิญในสิ่งเหล่านั้นอยู่แต่ว่าการจดจ่อของเราและการไว้วางใจของเราจะไม่ได้อยู่ในสิ่งที่เห็นด้วยฝ่ายกายภาพเป็นหลักอีกต่อไปและไม่มีการจดจ่อไปที่ปัญหาเป็นหลักอีกต่อไป
And we'll be people of great faith because we won't focus on what we can see. We'll focus on who he is.
ความเชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่แท้จริงคือการที่สายตาของเราไม่ได้จดจ้องว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้ที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าเป็นแบบไหนเป็นยังไงในตอนนี้แต่ว่าสายตาของเราจดจ้องไปที่พระเยซูเสมอว่าพระองค์เป็นผู้ใดในชีวิตของเรา
That's what I had. Amen.
นี่คือถ้อยคำที่ผมมีให้กับพี่น้องครับผม